สวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้อยู่ในเกม Minecraft ครับ และผู้ผลิตเราก็ได้โตขึ้นแล้วนะครับ ใน EP ที่ ประมาณ3มั้งครับ น่าจะ3แหละเฮ้ยมังมว่าไง ตามันจะกระเอียกใกล้ตามั่งโอ้ยตายไปแล้ว วันนี้แคทเกมรูปแบบไป มีเพลงประกอบครับโอ้ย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  มีรูไปแล้วไม่อยู่แล้ว ว่าไง creeper อิโซ เอาดิเอาดิเอาดิปั๊มอิโซเลยอ่ะ ยัง หน้าร้อนหน้าร้อนหน้าร้อนโอ้ยโอ้ยอ้าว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  ไอ้ตายอะไรลูก ยิงอยู่ได้เจ็บ มันเจ็บรู้ไหมโอ้ยจะตายแล้ว เข้าบ้านแบบ นอน
ลืมกันลงหรือไร ลืมกันไปหรือยัง มีภาพเลือนลางอยู่บ้างไหม
เขียว
เพราะยังรักเธออยู่ ฉันไม่รู้จะลืมอย่างไร
ยังเนี่ย เรียบร้อยชัดเจน เป็นรูเลย
แปลกดีที่หัวใจ ของคน พยายามจะลบเลือนยิ่งจำยิ่งร้อนรน เมื่อรักใคร ฝังใจ